ฮัลโหล สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับไดโนเสาร์ โอ้โห ของเล่น เยอะมากเลย นี่ ว้าว มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ นี่ก็คือช้าง พี่ช้าง นะเจอกับไดโนเสาร์เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไปชนกับเหล่ามารร้าย ไม่ใช่ยอดมนุษย์ ว้าว ไดโนเสาร์กินพืชนะครับ และนี่ก็เป็น เหมือนมังกรเลย แมวไล่กัดตูด เฮ้ยเฮ้ยพี่ช้างไปนู่นแล้ว ช้างตัวนี้ขยันมากเลย อ่า แล้วก็นี่คือไดโนเสาร์อีกตัว คล้ายๆกับก็อดซิลล่าเลยนะฮะ มีหงอนด้วย โอ้ พี่ช้างขยันมากเลยทุกคน ช้างวิ่งตากแดดแล้ว เจอกับไทรเซอราทอปส์นี่ เคยรู้จักไหมไทรเซอราทอปส์ ว้าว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  โอ้ แม่สาวน้อย พวกเจ้าออกมาเดินเล่นกันแล้วใช่ไหม ว้าว ไปเลย นู่น พี่ช้างไปอยู่นู่นแล้ว ช้างน้อยๆ โอ้โห แมมมอส นี่ช้างแมมมอส มีใครเคยรู้จักช้างแมมมอสไหมนี่ ช้างป่าดึกดำบรรพ์ ช้างป่าอเมซอน เฮ้ย เฮ้ย ตัวไหนลองวะ เฮ้ย ไปชนกับพี่เป็ดแล้ว ปลุกพี่ช้างหน่อยเร็ว พี่ช้าง เฮ้ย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  เดี๋ยวเจอกับยอดมนุษย์นี่แย่ ยืย เอา และนี่ก็จะเป็นเจ้ามังกรตัวใหญ่ เจ้ามังกรตัวใหญ่ มีไฟตรงหน้าตรงนี้ด้วยนะ ช้างจะไปกินหญ้า นี่ก็ช้างเหมือนกัน ของเรา เดินได้ทุกตัว เฮ้ย ตัวนี้ล้มไปแล้ว โดนปะทะไปแล้ว เย้ ทุกคน โอ้โห ช้างไปนู่นแล้ว เต็มไปหมดเลยทุกคน โอเค วันนี้ก็ขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย